นักเรียนเข้าสู่ระบบ e-learning นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรานะครับ เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ก่อน ไฟล์ที่จะมาใช้ การสร้างแผนภาพการกระจายนะครับ ก็อยู่ที่ดาวน์โหลด Excel นี้นะครับนักเรียนคลิกตรงที่ดาวน์โหลด Excel ที่ ขึ้นมานะครับนักเรียนเข้าที่ e-learning ก่อน เครื่องมือจะเยอะหน่อยนะ นี้นะครับ เลือกดาวน์โหลดไฟล์ Excel นะครับดาวน์โหลดไฟล์ Excel ดาวน์โหลดไฟล์ Excel นะครับ จากนั้นแล้วครับ นักเรียนก็ถ้ามันมองไม่เห็นชื่อไฟล์นักเรียนเปลี่ยนมุมมองเป็น แบบมุมมองรายการนะครับ คลิกตรงด้านขวาตรงนี้เลือกมุมมองรายการ ครับ จากนั้นวันนี้เราเลือกไฟล์ที่เป็น income and expense ตรงนี้นะครับ เลือก income and expense ตรงนี้นะครับ นักเรียนคลิกขวาดาวน์โหลดหรือว่าถ้าเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนักเรียนก็ดาวน์โหลดเข้ามาเลยนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาไว้ที่เครื่องก่อนชั่วคราว เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่ม ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกแสดงในโฟลเดอร์นะครับเลือกแสดงในโฟลเดอร์ ทำการแตก zip นะครับแตก zip ทำยังไงนะ คลิกขวาแล้วเลือกอะไรก่อน แยกไฟล์ลงที่นี่นะครับนี่คือการแตก zip เดี๋ยวเวลาเราสอบเราเจอไฟล์อย่างนี้ปุ๊บแล้วแต่ว่าเราจะได้เจอก้อนข้อมูลก้อนไหนนะเราได้ปุ๊บแล้วก็นักเรียนก็แตก zip ไฟล์นะครับแล้วก็เริ่มเลยครับ ก็จะจับฉลากกันใครจะเจอก้อนข้อมูลก้อนไหนก็ตามนั้นนะครับ โอเคเมื่อนักเรียน แตก zip ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนจะเห็นไฟล์ที่มีชื่อว่าอะไรครับ income expense ตรงนี้ใช่ไหมครับ แตก zip เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างห้อง5/8ก็เป็น508ลบด้วยเลขที่ของเราใครเลขที่1ก็01ลบด้วยกราฟกระจายครับกราฟกระจาย กราฟกระจายนะครับ ซูมให้ตรงนี้ครับ เมื่อกี้มันชื่อว่า income and expense ใช่ไหมครับให้เปลี่ยนชื่อเป็น508ลบเลขที่แล้วลบกราฟกระจายครับ อยู่ในโฟลเดอร์ Excel ใน Google Drive ของนักเรียนนะครับงานกลุ่ม นะในหนึ่งคนก็จะต้องมีอยู่ด้วยกัน4ไฟล์เนาะเป็นกราฟเส้น กราฟ histogram กราฟกล่องแล้วก็กราฟกระจายครับ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมา ส่วนข้อมูลที่เราจะใช้งานนะครับมีอยู่ด้วยกัน2คอลัมน์คือ income กับ expense ครับ income กับ expense ตัวนี้ เปิดขึ้นมาก่อนซิดูว่าเพื่อนเรา ได้ไฟล์นี้หรือยังนะครับเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาได้หรือยัง ตรงครูแล้วเนาะมีใครยังเปิดไม่ตรงบ้างครับ ใช้แค่2คอลัมน์นะครับ income expense นะครับ เมื่อนักเรียนได้ไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องทำการคลิกคลุมข้อมูลของ income กับ expense ทั้งหมดเลยที่เป็นตัวเลขนะครับนักเรียนคลิกคลุมข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เลือกข้อมูลทั้งหมดเลยนี่คือส่วนข้อมูลที่เราจะนำไปทำเป็น กราฟกระจายเอาเฉพาะตัวเลขนะครับส่วนหัวคำว่า income กับ expense ไม่เอานะ เอาเฉพาะตัวเลขนะครับ คลิกคลุมเลยนะครับ ต่อไปเมื่อเราคลิกคลุมเรียบร้อยแล้วได้ขอบเขตข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราจะสร้างกราฟไปที่เมนูเลยนะ ที่เมนูแทรกครับ ทีนี้กราฟกระจายของเราเนี่ยนะครับให้นักเรียนคลิกตรงที่ นี้นะเดี๋ยวขอซูมแป๊บนึง นะครับ ตัววิบวับตรงนี้นะเห็นไหม นะครับ วิบวับวิบวับตัวนี้นะ นักเรียนเลือกตัวแรกเลยครับ เราเลือกแผนภูมิกระจายตัวแรกเลยครับ วิบวับตัวแรกเลยนะครับ คลิกตัวแรกปุ๊บ ก็จะได้กราฟประมาณนี้ ครับ จากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลก่อนครับเดี๋ยวเรากำหนดช่วงข้อมูลนะครับ วิธีการกำหนดช่วงข้อมูลให้นักเรียนดับเบิลคลิกตรงแกนค่าแนวตั้งตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกปุ๊บ ด้านขวาของนักเรียนเนี่ยมันจะขึ้นมาจัดรูปแบบแกนใช่ไหมลูกครับ เราจะกำหนดค่าที่น้อยที่สุดของเรากำหนดเป็น 5,000 ครับ 5,000 นะครับ ไม่ใช่ 5.000 นะ 5,000 นะครับ ไปพิมพ์เลย 5,000 นะครับ ต่อไป ส่วนแนวนอนนะครับนักเรียนก็ดับเบิลคลิกเหมือนกัน ดับเบิลคลิกปุ๊บตรงนี้ค่าน้อยที่สุดเราปรับเป็น 10,000 ครับ ปรับเป็น 10,000 ครับ เราอาจจะกด enter ก็ได้นะครับ enter ไปปุ๊บมันก็จะปรับให้นะครับ กราฟก็จะประมาณนี้ เนี่ยเสร็จละ กราฟกระจายนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ถ้ากลุ่มไหนโชคผู้ไหนโชคดีเนี่ยได้กราฟกระจายเนี่ย ก็แล้วแต่ครับมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนเสร็จละ ชื่อแผนภูมิของเรานะครับเปลี่ยนเป็นรายได้ และรายจ่าย เฉลี่ย ต่อเดือน ต่อ ครัวเรือน ปีพ.ศ. 2558เราพิมพ์ไปแล้วข้อมูลมันอาจตกหล่นนักเรียนก็ปรับกราฟให้มันขยายนิดนึงก็ได้นะครับ ปรับกราฟไป ปรับกราฟนิดนึง เดี๋ยวเราเพิ่มองค์ประกอบแผนภูมินิดนึงเนาะ มันจะได้ดูกราฟได้สมบูรณ์นิดครับ พิมพ์ข้อมูลไปนะครับรายได้และรายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนปีพ.ศ. 2558 ครับ เพิ่มองค์ประกอบนิดนึงนะครับนักเรียนคลิกตรงที่ กราฟก่อนเนาะ เมื่อคลิกที่กราฟก็จะมีเครื่องมือแผนภูมินะครับแล้วเราเลือกตรงที่ออกแบบใช่ไหมครับออกแบบนะครับ มาเพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิก่อนนะครับเราจะมาเลือกชื่อแกน นะชื่อแกนนะครับ เลือกแนวนอนปฐมภูมิปฐมภูมิปฐมภูมิก็ได้แล้วก็เลือกชื่อแกนเหมือนกันนะครับแนวตั้งปฐมภูมิ นี่ครับ แนวตั้งและแนวนอนนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ระบุนะครับในแนวนอนตรงนี้ตรงชื่อแกนตรงนี้นะครับนักเรียนเปลี่ยนเป็น รายได้นะครับรายได้ เฉลี่ย ต่อเดือน ต่อครัวเรือน วงเล็บบาท นับเป็นจำนวนบาทใช่ไหม รายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนวงเล็บบาทตรงนี้นะครับ ซูมนิดหนึ่ง รายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ และ แนวตั้ง ตัวนี้เป็น รายจ่ายนะครับ รายจ่าย เฉลี่ย ต่อเดือน ต่อ ครัวเรือนวงเล็บบาทเช่นกัน นี่คือการดู ค่าความกระจายของ รายได้กับรายจ่ายใช่ไหมครับ รายได้กับรายจ่าย สุดท้ายแล้วก็เพิ่มองค์ประกอบอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเลือกเส้นแนวโน้มนะครับ และนักเรียนเลือกเชิงเส้นครับ ไปที่เพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิเส้นแนวโน้มแล้วเลือกเชิงเส้นครับจบละ เสร็จเรียบร้อยนักเรียนเปลี่ยนฟอนต์ให้สวยงามปรับขนาดใส่สีให้สวยงามได้เลยนะครับ นี่คือกราฟกระจายนี่ ปรับสีปรับแสงให้เรียบร้อยเนาะ ให้เวลาตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ทำการเก็บไว้ใน ไดรฟ์ของเรางานกลุ่มของเราที่ชื่อว่า Excel เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปส่งในระบบ e-learning ของกันนะครับ ตอนนี้ใครที่ไม่ทันนักเรียนถามเพื่อนนะครับว่า เราเรียนตามเวลาเนาะ ส่งงานก่อนนะครับเดี๋ยวหัวหน้ากลุ่มนักเรียนไปที่ไดก่อนเลยครับหัวหน้ากลุ่มที่1นั่งหมายเลขเครื่องอะไรลูก นะครับ 4ไปที่อันนี้งานของเราเนาะ นักเรียนไปที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์งานกลุ่มของเรานะครับและก็ให้นักเรียนไป หัวหน้ากลุ่มไปคลิกขวาที่ Excel ครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Excel จากนั้นแล้วเลือกแชร์ครับ เลือกแชร์ แชร์ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาเป็นแบบนี้จำกัดตรงนี้นะครับให้นักเรียนคลิกตรงที่เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ จากนั้นแล้วหัวหน้ากลุ่มคัดลอกลิงก์เลยครับ คัดลอกลิงก์ก่อนแล้วก็กดเสร็จสิ้น โอเคไปที่ e-learning นะครับหัวหน้ากลุ่ม e-learning แล้วก็ไปที่ วิทยาการคำนวณ2เนาะ แล้วก็มาส่งที่ ส่งไฟล์ Excel ตรงนี้ครับ โอเคอันนี้ในส่วนของหัวหน้ากลุ่มต่อไปสมาชิกกลุ่ม3แล้วก็แล้วกันเนาะสมาชิกกลุ่มนะครับ สมาชิกกลุ่มไปที่โฟลเดอร์งานกลุ่มเหมือนเดิมครับเหมือนกันนะ แล้วก็นักเรียนคลิกขวาที่ Excel ครับ เลือกตรงนี้เลยครับรับลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับ โอเครับลิงก์ สมาชิกกลุ่มกดคัดลอกลิงก์กดเสร็จสิ้น และก็นำส่งที่หัวข้อ วิทยาการคำนวณ2นะครับ ส่งไฟล์ Excel ตรงนี้ครับ 2.2 ส่งไฟล์ Excel Add Submission ได้เลย Ctrl V เลยครับ Ctrl V ไปเลย แล้วก็ส่งเลยครับ Save Change นะครับ สมาชิกกลุ่มทุกคนส่งนะครับสมาชิกกลุ่มทุกคนส่งนะครับ